สวัสดีครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกเป๊กมาแล้วนะครับ ในห้องจะนำเสนอ ปลาไหล <coughs> หรือปลาเย็นเขาจะหลามนะครับ แฟนครับถามว่าปลาไหลหลามได้ก็เออได้นะครับ วันนี้เขาก็มาบ้านตาเสือแถมแล้วทีมงานกำลัง <laughs> นี่ทีมงานเมียนาย <laughs> แต่ ถึงหนึ่งวันน่ะคืน
มีนี่ความพร้อม เห็ดคนพร้อม
<laughs> เออเนาะ ก่อน มาเขาจะทำปลาหลามนะครับ งานกำลังจะดังไฟแล้ว เดี๋ยวไปแนะนำน้ำพริกก่อนว่ามีอย่างพ่องนะครับ อ้าวตอนนี้เขาจะให้กุ๊กก่อนแนะนำน้ำพริก
นะ
เครื่องปรุง
หลาม
อันแรก
พริกหลาม
ตะไคร้
ครับ
ตะไคร้
หอมขาว
ครับ
หอมแดง
กระเทียม
ครับ
แล้วก็ขมิ้น ไอ้ใบมะกรูดแล้วก็พริกแล้วขนอ
เนาะอืม ยังมีเกลือ
โอ้โห
รสดีเอ้าสังหารเลยครับ
มันอย่างนั้นแกงเฮ็ดโอ้
เราจะมัน ปรุงละ
น่าดังหันดังหลวง
ตำ จัดการเลยกุ๊กก่อน เตากับดังไฟละ
เร็วเลย
อืม
นี่หนักมันไปนี่เนี่ย
กุ๊กบุญกับมาปรุงฮึ นะครับ ช่วยกันกินช่วยกันเนี้ยหมุนดี
ใบมะกรูดตำไหม
เออ ตำก้าตำเตยเออเอาละเอา ครับ
เดี๋ยว
ใส่
ตะไคร้กันโอ้ย
ไข่ <laughs> เล่นกันลุกๆใครจะมาฮะ
ก็ว่า
อ้าวตอนนี้เขาก็น้ำพริกก็เริ่มโคกแล้วนะครับ
น้ำแข็งเนี่ย
หลามปลาไหลอืม
เอามากินเหล้าไว้
มีกะปิด้วยนะครับ
เออนะอ๋อน้ำย่ำจาง
นี่ก็เป็นปลาไหล
เอออ๋อต้องมีตรงน้อยนี่กินเขาไม่ได้กิน
เอาเหล้ามันกินนิดหน่อยนะครับ
นอกเรา คนไปเลย
รักกันหมดนะ
น้ำพริกหลามเขาก็เสร็จแล้วนะครับเขาจะเริ่มปรุงแล้ว
เอาความนึกป่ะ
ตัวนี้เขากำลังเตรียมผักอยู่นะครับ ต้นหอมผักชีผักชีฝรั่ง ใบจันหรือจันจ้อ หรือใบยี่ลานะครับ
ใบมะกรูด
ใบบกคูดตัวตาเนาะ
ยันมาวอด
เห็นมาวอด ชื่อของเพื่อน
ตัวเนี่ยไหมาตั้งที่ไปดีเนี่ยเหมือนก็ไปที่มันไม่นายเนี่ย
มันมันมาส้ม มันมันมาส้มเอามะนาวกัน
เออเอามันส้มเอามันหนาวใส่ไปจัง
นี่ว่า
อ้าวตัวนี้พักมาพร้อมละพักอย่างพองไอ้
เอาพักใส่นะ
พักอย่างพองบอก
ต้นหอมผักชีกันแล้วก็
ครับ
ใบจันมาวอด
เออหรือใบยี่ลา
ใบยี่หร่า
เออนี่นะครับ
ใบบะกรูดบะกรูดได้ตำไปแล้วตำพริกใส่พริกไปแล้ว
อ๋อ ใส่ลงไปเลยเขาจะลามเป็นตัวเลยนะครับแบบนี้นะ
นี่อย่าเอาพริกใส่ก่อน
ครับ
อะไร
น้ำเลย
ไม่ยัง
เห็นหรอ
ใส่กันล่างมากับผม สลัดตำพริกเรียกนี่ขนาด
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
น่าโคกเลย
<laughs> รู้กัน
เจ๋งมากเลย บอ
ทีมงาน
อ๋อ
กว่าหนา
ทีมงานเมียนาย
บอกว่าหนาป่ะ
น้ำล้างครกใส่ตัวนะครับ
มันล้ำล้ำล้ำอยู่ที่น้ำล่างโคก
<laughs> เออนี่นะครับ
บ่ได้เว้ยหาชีวิตเข้ามานอกกันเลย
มามามาเลย
เออ อ้าวยินดีต้อนรับผู้ช่วย
โอ้เบาได้ได้
เฮ้โอ้ เป็นทางใดมาวะนี่
กระถินครับมากระถินครับชีวิตของนอกครับ
อ๋อพระกฐินนี่กับแฟนคลับเหมือนกันนะครับ
ห้องแล้ว ไหว
เป็นครับชีวิตของนอกครับ
<laughs> บ้านก็อยู่เชียงรุ่งนี่บ่ได้
ติดตามซับสไครต์เหมือนกันนะครับ
<laughs> เป็นผู้ช่วยนะครับ นี่เรา
นั่งก่อนนั่งก่อนเดี๋ยวก็ไป
เข้าเข้ากัน
มาอย่างนี้มาจะได้มาซื้ออย่างกี้
ซื้อน้ำแข็งครับ
อย่าไปไหน
มัน ไอเดตนะครับ
อ๋อเด่น
ที่ไหนวะ
ได้ไหน
อืม
มัน เข้าเดทช่วยเดท
น้ำใส่น้อยเนาะ
เดี๋ยวกับ กินด้วยกันนี่กะ
อืมลามปลา
ต้มเป็ด
ต้มเป็ดเพียบ
จะหลามไปเย็นแหม
ผมว่าอัน
ฮะ
ชีวิตของนอกนี่แยบเข้าล้ำขนาดนะ
<laughs>
นี่รู้
ต้องอาศัยทีมงานเมียนายนี่นี่
อ๋อ เมียนายไปกี่คนเนี่ยขาดไอ้ไอ้บุญหนึ่งคนเนี่ย
<laughs> นี่ เออเออแม่น
มาเลย
ครับ
นี่บุญหนึ่งคน
รู้อ่ะ รู้อ่ะ
บุญสองบุญอยู่ด้วยกัน
โซ่แหละโซ่แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวสุดยาว
อืม
ปุ่นมักจิ้มกับจิ้ม
สูบไงนั่งสูบแล้วนั่งกินด้วยสูบด้วย
อืม
เจอ
ยันละด้วย
เดี๋ยวยกยาฆ่าเชื้อก่อนเลย
นะ
อันนี้อันนี้แฟนครับ ชีวิตของนอกครับผู้ช่วยเกมครับ
เออ เออขอบคุณจะนักเด้อ
ชีวิตของนอกครับครัวลุงเด่นครับ
ครับผม
นั่ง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 
แล้วเดี๋ยวเราจะบรรจุลงกระบอกละ
ลุงเลยลุงเลย พี่
หลามนะครับ
เอาตัวใหญ่ใส่ก่อนเนาะ
ครับ
อันนี้จะพ่อมา
เออนี่นะครับ
ใส่ไปในรู รูไม้
โอ้
เอาโคตรโคตรเลย จุ๊บ
มันก็ใส่เหมือนทุกวันหลามปลาดุกกันอย่างเงี้ยนะเนี่ยกุ๊กกุ๊กกุ๊กกอนนะกุ๊กกอน
นี่นะครับ ใส่เข้าไปเดี๋ยวเครื่องโรเฮลงไปแฮมอืมสุดยอด เป็นครับถามมาว่าหลามได้ก็หลามได้นะครับ
ดึงดึงไหลเข้าหากันเนาะ
ครับ
ต้องก้นของต้องหางเข้าไปของด้วย
ครับ
คนเหมา
ต้องก้นของข้างหน้าของอันกัน
คนหมอ
บอก
มันจะนี่เนาะเอาบิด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 ให้หน่อยเนาะ
เออเอาเอา ครับ
พูดแล้วเนาะ
ครับพักลงเลยเครื่องเยอะๆเครื่องถึงๆมันถึงจะได้
เออนี่ต้ม
เราได้เลยก็
อร่อย
นี่ต้มมานะต้มผม
ผู้ช่วย
ได้กันได้กัน
อ่าพักใส่เดี๋ยวเขาจะเอา
ช่วยได้หรอ
น้ำใส่ด้วย
น้ำเทลงไป
เดี๋ยวกะเอาแง่มา
เกินหม้อวะเนี่ย
พริก
ใส่กะ
กินดู
อืม
ต้มขมตาเนี่ย
บอกมันปากน้อยไปหน่อย
นี่มันเกินหม้อมัน
เดี๋ยวเนาะ
ผม
อืมโอเคนะครับ
ต้มขมไหมนี่
อืมออกหน่อย
ไม่ผมไรเลยวะ
เอาเจียวต้มขม
มันมันลงกระตอกมันลงไป
ต้องเจอก็เป็นนะ
อืมตอกลงไปให้มันน้อย
เพื่อกะ ก่อน น้ำออกบ่หรอ เทตัด
สามวันผ่านแล้วนะสามวันไม่นี่นะ
อืม
ก็นั่งกินนะ
เห็นมันละ
เออตอกลงไป
เจ๊ น้ำมันแม่
จับปุรีเนาะบอกเนี่ย อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวมาคอยติดตามมันจะใส่ไฟละ
แล้ววันพ่อมาเนาะ เจ้าเจ้าขอตัวก็ว่าตอนเกิดเดี๋ยวเจ้า
มีห้าตัวละ
อืมนี่นะครับมันพริก คุณโทษดอก
มันเริ่มไม่เป็นกิโลแล้ว
ป่าหลังบ้านมีกินปลาเลอนะครับ
ไปถึงกิโลเนาะ
มีทุกอย่าง เนาะ เออ เดี๋ยวจะน่าจะเอาเฮ็ดมาดูนะครับออกหลังบ้านตาเสิร์ชเนี่ย เก็บ
เดี๋ยวถ้าเจ้ามันยุบก่อน
ตัวให้พร้อม กมัน เก็บตัวให้พร้อมแกงให้พร้อมเนาะ
เดี๋ยวถ้าเจ้ามันเมาก่อนเดี๋ยวเขาเอามา
<laughs> เออ นี่ก็เป็นหลุมหลังบ้าน
ให้มันบให้น้อยให้น้อยให้น้อยเนาะ
ครับอ่ะกะ เป็นแม่น้ำนะครับอยู่หลังบ้านตาเสิร์ชเนี่ย
ผมแย่กันฮะ
เนาะ
เจ้าหมอป่ามาทำครับ
แล้วเอาเอาเอาหอมแย่เอา
แก้มกัน เล็กๆน้อยๆ นะครับ
บกเอาไว้ให้ เอาให้ให้ใส่หมุนไหน
อืม
ผมจะเฮ็ดเนาะ
มาเสิร์ฟมาเสิร์ฟหมูกินเฮ็ดเนาะ กินสักอย่างเลยเฮ็ดคนเป็นอย่างก็
มันปีนเอานะครับ ลามปลา
ครับ
บดีเอาไม้ข้างใดข้างหนึ่ง
มันตื่นเต้นมันตื่นตัวเลยอันนี้
อ่าแล้วพลิก ตลอด
อืม
นี่
อ่านี่นะครับหมุนหมุนหมุนน้อย
นะครับไก่หาขี้ได้นอนนั่นเราแพ้ได้
ผมชอบขึ้นหัวเนี่ย
ครับ
เฮ้ยกินแบบใจเย็นๆ
อ่าหลามนี่ต้องใจเย็นหน่อยนะครับ
แล้วพอดีเผลอได้หมด
หาหอดก็ ดีเหมือนกันได้กินเร็ว
<laughs> ห้ามใจห้อนหรือไฟ แล้วเซิร์นว่าเดี๋ยวจะพาไปเก็บเห็ดโคนเนาะตาเนาะ
มันไม่ก็
โอ้แมนอยู่เนาะเราจะแกงให้พร้อมแกงใส่เนาะใส่บวบไปหน่อย
เป็นโบ๊กให้น้อยน้อยเนาะ
นอให้น้อยเนาะอืมเหมาะขนาดคอยติดตามนะครับ
เราไทยทอดสดก็ว่า
เห็ดโคน
อืม
นี่นะนี่นะ
เหมาะทีมงานเมียนายเถียงกันนะเหมาะ <laughs> บอกเอาทานใส่เอ็ม
ไม่ใช่ปะ
ไปเลย
อืมเหมือนจะทาง
เถอะมันต้องใจเย็นๆลามป่านี่มันดีปะโถโถลามลามป่าไหลปลาเย็นมันซ้ำกำนี่นะ
มันเดือดคือโจ๊กข้าวกินได้เลย
ฮะ
ถ้ามันเดือดอ่ะ
อืมไม่กะ โอ
อืมกลัวไหม้บางนะแท้แท้
พอก่อนกำซุ่งซุ่ง
มัน
ซุปนี่นะ
ปอกเอาให้รอบมันเอาไหมก็ลง
อืม
อิ่มมัน
มันปิ้งมันน้อยนะครับ พลิกไปพลิกมาเดี๋ยวเราจะเอาลงตำให้มันน้อยนะครับนี่มันก็สูงลงไปแล้ว
หกเจ็ดแปดแล้ว
มันสุกทั่วทั่ว
กาวาวตัวนั้นเขาเติก
หลามปลา ของทีมงานเมียนาย <laughs> เอาจะชีวิตคนบ้านนอกเป็นประธานชมรมมาเอาก้า <laughs> เนาะ
อันประธานสมรมเลิกแล้ว
เออ อืมเนี่ยมันตึกๆหน่อยเดี๋ยวต้องเอาก้นทอดแทดลงมาหน่อย นะครับ ภาษากำเมืองวันละคำทอดแทด
ผมว่าทอดแทน
แปลว่าขยับนะครับ ทอดแทดทอดแทด
มันละครับ
อืม อืม ทำเมืองวันละคำ
วิ่ง
บอกไม่อ่ะตอนให้ถึงไหนตัวซุกละก้าวอ่ะ
เขียวริ้วอยู่
อืม การเย็นจานเย็นอย่าห้อนละไฟ อืม
นั่นว่ามันเปิดบ่ได้นะ
บอกมันว่ามึงจะทำแม่
เล่นเหนียวนะ
ปีนครับมันพลิกบ่อยๆหน่อย หายออกยัง
ยัง
<laughs> ยังดึกอะ
มันจะได้ว่าจ้าฮะ
ว่าไฟมันมันสื่อกะไฟมันออกไปทางใดอย่างมู
ซอยมันแล้วเหนียวเหนียวกันเนาะ
โอ้ไก่เนี่ยผมว่าอุ่นวันเดี๋ยวกันเถอะ
ไม่ได้เหนียว
เมื่อกี้วันแล้ว
คลิปหน้า
เดี๋ยว
อะ
เหลือแล้วเมื่อกี้วันแล้ว
มันทำ มันทำเละ
<laughs> พี่ว่าเอาเอาหลามบอกสักเดือบ่
เอามันทำให้เป็ดหรอก
คุณบินมาทางใต้แต่
นี่ถ้าเนี่ยหน้าหนาวเนี่ยเหมาะขนาดเนอะไฟไปตุย
นี่เขาเจอหมู
ลองกินนั้น
บิน
ปลาหลามไปตุยนะครับอืมก็ถ่า
เขาพ่อ
อืม เริ่มละนี่หอมห่อน
ได้หน้าไปอยู่ เรื่องของหมู
น้ำแห้งน้ำ
ตอนนี้น้ำเริ่มห้อนละเริ่มยศละจากปากกระบอกมา
แล้วเขาไปห้ามกำเดียวว่าจะคนเลี้ยงคน
นี่นะครับ ติ้งติ้งติ้งอืม
มันถูก
อืม
ทำถูกเราไป
อืม
ไหน
อืมเติมไฟเข้าไปติ๊กติ๊กทำไมมันไม่ได้กินละ
เจอ
ค่ำหมดแล้วเนอะ <laughs> อืมตอนนี้ไฟก็ลุกละเดี๋ยวคงจะได้กินแล้วนะครับเจ้ามันใจทานจ้ามาตรงนี้นะครับใจไฟใส่เลย
ได้ยินบ่ได้ยินบอกเขา
อืม อืมไฟห้อนก็ตั้งมันปิ้งเลยนะครับ มันพลิก ด้าน อืม เนี่ยอย่างเดียวก็เผาข้าวหลามนั่นเนาะครับอืมข้าวหลามกะทิ
น้ำใจน้อยยังเป่าลำ
ทีมงานเถียงกันอีกแล้วครับ บอกไม่มันหนามันไม่มันเป็นอย่าง
ไม่แค่ผิวนอกมันไม่ได้นะ
อืมเอา
หน้าโยมกัน
อืมลามปลากับอย่างธรรมดาเนอะต้องพลิกหัวกันก่อนมันจะกินล้ำ
มันไหม้เดี๋ยวเขาไหลลงเข้าปากมัน
อืม เนาะ
ครับ
อืม เอาเอาเอา
สมองหน่อย
<laughs> ลงบนระบบ ป่าหลามเมีย <laughs> เอ้ยทีมงาน
เขาปาด ปลาคอมนี่กับบอก้าง
แต่ละคน หลายโบก
บอกเขาเขาบ่ใส่บอก้าง
เอา เอาเอา
บอกแล้วมันซุกโอ้ถึงมันซุกเลยเนี่ย
บ่ใส่บ่ อ่าน้ำปลายมันแห้ง
แต่โก
ทาน ซุกอ่ะ
เอาน้ำปลายมันไหม้เห็นแล้วเด้อ
ต้องเอาทานออก
ซุกเลยซุกเลย
ทานไม่ไหม้แล้ว
เถียงกันตลอด
หัวแล้วนั่นเลย
งานเงียนใน
กุ๊กกุ๊ก เกี่ยวกา
ใครฟังกับตาเสือก็ต้องอู้กันละ
ผักนั่นมันไหม้ละผักนี่มันบ่ไหม้เสีย
อืมอ่ะไม่เป็น
แต่มันก็ความหนาวนี่
ความร้อนมันไปถึงละ
อ่าเหมาะเถียงกันนะเหมาะ บางคนก็สุกบางคนก็ว่ามันสุกเอ้า
ชุดลำกล้องกะ แต่ห้องแอนไว้ให้แล้ว
เอาเอาอันลงแล้วฮะบอกกันหน่อย เดี๋ยวจะเสียบกลางงั้น
อืม
โอ้แอนไว้ให้นะกะ เออ
อืมเอา
ไว้ให้ก่อน แต่อู้ถึงสู้สู้อ่ะ
ได้
อืม
เอาเดี๋ยวลองพอเอา เอาลงตำแหมหน่อย
ก้อนหโหนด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 โอ้ยาคู่อีกอะ
อืม
ขวดหกขวด กินเรียบร้อย
แก้อย่างแก้เมาอะวีทากิน
แกเมาไงครับ
อ
ก็มาถึงขับรถมาถึงสัก
ืม
ที่แยกเมืองน่านที่ก้งยังแขนอยู่มันนั่นแหละเฮียพวกพวกเดี๋ยวหายเลยอะ
อืม อ๋อไฟเมาเหล้า
มาบ้านให้เหมือนบ่เมาเลยอะ
ไฟเมาเหล้ากินวีทากินเนาะ
มัน
จะดีเนาะ
มีถ้าเก่งกับ นมเปรี้ยวเนี่ยครับ
อ๋อโอเคสูตรใหม่เหมาะ อันนี้ก็เปลืองเหล้าขนาดก้าหมูเฮา
ถ้า นั่น
<laughs> ถึงต่างมาวีทากินจดเนี่ยเออ
ฮัลโหล ฮัลโหล
เดี๋ยวก็หายแล้วโอ้ตายแล้วก็หมูเอกก็เสี่ยงวันสามสี่ขวดละ
ไม่เอาเหรอ
กินโจ๊กกินเหล้าก็อยู่เป็นที่
อ้าวตอนนี้ลามปลาไหลเขาก็ สุกแล้วนะครับเราจะมาดู
มันนั่น
กล้องมัน
อ่ามาละ
นะ
เอาจะ เทลงละ
เต็ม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 
อืม
ตามสู้ได้ข้อ
บงโคก
อืมเข้าหน่อย
เอาเอาหอยน้อยกันพี่กัน มัน มันอันนี้
อืม
ชิมินเข้า
มีดเป็นขี้เปอะ
อ่ะสอกเลย
เอา รุ่นขนาด
สอกเลย
พาบอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับมาแล้วครับ
<coughs> เออ
เนาะ
อื
นี่นี
ม
เฮ้ยเป็นพยานเลย
่
ยังแจ๋วเลย
สุด
เป็นพยานเลย
นี
ยอด่ ว่าแต่กันนี้เขาต้องเป็นคน อ่ะมาช่วยกันจิ้มหมดเนอะตามปลาไหล สุดยอดแต่แต่
ทีมงานไม่หนุ่ม
ผู้ช่วยขี้กับตัดมันกับนี่โอ
เอาเดี๋ยว
ตักกินกันหน้ามันนี่
ตัดจิ้มอ่ะ
ตัก
เดี๋ยว
จิ้มเลย
สิเกมจิ้มมาก่อน
เนอะให้ผู้ให้ผู้ช่วยเกมกินก่อน
ตัวยังไง
แฟนครับอืม
พอนะครับ
ยิ้มจังหน่อยนะ
แฟนครับชีวิตคนนอกครับ
เป่าให้น้อยเนอะมันจะห้อนนะ
เป่าให้เนอะผู้ช่วย
<laughs> เป็นห่วง
มันได้นับมาบลื้นเหรอเฮ้อ
ว่าไปเลยเพื่อน
เออ เออ
เป่าให้ก่อนเนี่ยเอ้ยใจเย็น เป็นจะได้แซ่บบ่
จางยัง
ขอบอกรสชาติหน่อยครับ
ไม่มีจาง
สุดยอด
ฮะ เรื่องนะ
แน
โอ่้มาจิ้มกันหลายคน
ผู้ช่วยผู้ช่วยว่าว่าไม่จาง
การันตีการันตี
เผ็ดปะ
อืม
ฮะ
แซ่บครับ
เอาหมอ
แต่
นั่น
อืมอย่ามา
กับยาฆ่าเชื้อเลยกา
เขาเจ็บหมดนะ
เอา
อย่าแค่เตี้ย
อืม
มี เตรียมมาขวดแล้วแม่น เรียกหาขวดแล้ว
อืม
มึงกับเลี้ยงกู
เอามา อ้าว เบาจิ้มพอเนาะ
ครับผม
หลามปลาไหล ห <coughs> รือหลามปลาเยียน
สุดยอดเลยครับ
หอมหอม
หอม
อืม
บะซุกนี่เป็น
หอมครับ
อืม
ไปได้เนาะ
เนาะ
หอม
สุก
สุดครับ
อืมสุดยอดครับ
โอ้นี่นะครับ
เฮ็ดหน่อย
อืม
<coughs> แฟนครับถามมา
มันว่าหมอ
เหมาะเหมาะเหมาะ
เลยจัดเถอะ หลามปลาไหลได้โกได้นะครับปลาไหลปลาเยียนอืมโอเคนะครับ
มันต้องได้ข้อเก็ต
เนาะ ก่อนจริงวะ
ตอนได้เพชรอร่อยครับ
ฮะเออเออหมอ
เอาก้อนให้หน่อยกะ
โอ้อืม
ไอ้เมียนายมันนี่นะ
อ่าคาเจียให้หน่อยอืม
เอาให้หน่อย
ฮะเออแก้วสุดท้ายเมียงาม
แก้วสุดท้ายเมียงามอ่ะ
เออเอา อ่าสนุกสนานกันไปนะครับแนะนำสูตรอาหารแบบ
ไปไหนผู้ช่วยเพื่อน
สูตรเด็ด
มึงไงได้กูก่อน
มาฝาก
คุณก่อนนะ
คนชอบกินปลาไหลนะครับผมลองไปทำดู
มึงก่อนนะ มึงไง มึงไง
ต้องพักตัวเองชอบ
อืมอืมแม่นผักยี่ลา
มึงไง มึงก็ว่าเหมือนกัน
หรือผัก
แปะแม่ง
จันนะครับ
แป้งเหรอพอแล้ว
สุดยอดยกนิ้ว
แหมควรพอแล้ว
โอ้ โอเคนะครับอันนี้ก็สูตรหลามปลาไหล <coughs> ตาเสือเรียมบอกเอาละเดี๋ยวนี้
ยิ้มยิ้ม
ฮะ
ยิ้มให้หน่อย
เล่าละละก็
ไปก่อนไปก่อน
เออเด็กก่อน
กูเชิญเอาเบียร์
เดี๋ยวให้ตาเสืออ้วน
โอเคนะครับ
ฮะ
<coughs> ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
ไปเอากระป๋องเอา
ขอบคุณทีมงานทุกคนเนอะขอบคุณตาเสิร์ชอ่าขอบคุณ
บอล
ผู้ช่วยเกมที่มาจิ้มเนาะ นี่ก็ทีมงานเมียในมาช่วยกันทำอาหาร สูตรหลามปลาไหลให้กินนะครับ
ยิ้มเหรอ
อืม
เจ้าสำรับยิ้ม
อ่า เอาเห็นหน่อย
อืม
ฮะ
นั่นแหละ
นี่เออแล้วก็โอเคเนาะ
แซ่บหลาย
<laughs> เออโอเคนะครับ
ครับใช่ใช่ใช่
คลิปหน้าเราจะปลาไปอะไรแหมก็คอยติดตามนะครับ
ว่ามาว่าลูถึงลูถึงซ่า
อ่า
เห็นอยู่ไหมเห็นไหม
วะ
วันนี้ขอขอบคุณ
ผมไหม ผมเห็นอยู่ไหม
อ่าแฟนคลับที่เข้ามาดูนะครับ
ยังมามา
บักก้ามา
สูตรหลามปลาไหล
ว่าเลยอยู่อะไรสติ๊กอะ
ดูใกล้เลย โอเคนะครับ
นี่กะสามสี่คนอยู่อ่ะนี่
คลิป นี้ไว้แต่อีกก่อน คลิปหน้าจะปลาไปตั้งใดนะครับคอยติดตามนะครับสวัสดีครับ
กลางไม้อยู่เลย
ปากกาเนี่ยจะอย่าพูดเลยคำนี้